โอเคครับก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pmail นะครับก็วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox เหมือนเดิมนะทุกคนกับแมพ Fisch นะครับผมก็สำหรับ Fisch part นี้เนี่ยพี่จะพาทุกคนเนี่ยมาหานะครับเจ้าเมกาโลดอนที่เป็นค่าสถานะใหม่ คือสถานะพิเศษนะไม่รู้ว่าเป็น limited สถานะหรือเปล่าก็คือเจ้าตัวสถานะนี้นะช็อกโกแลต วิธีการหาค่าสถานะนี้ก็คือง่ายมากๆนะครับแค่เราเนี่ยมาเล่นกิจกรรมอีเวนต์วาเลนไทน์ตรงนี้ ปัจจุบันเนี่ยน่าจะมีแค่เหยื่อตัวนี้นะที่สามารถใช้ได้เดี๋ยวพี่ให้ดูก่อนก็นี่นะครับตกปลาครบหนึ่งร้อยตัวจะได้มาห้าอันแล้วก็ตกครบ สองพัน ตัวจะได้มาสิบห้าอันนะอ่าก็จะเป็นเหยื่อตัวนี้เป็นเหยื่อปลาอ่า ค่าสถานะจากเหยื่อตัวนี้นะครับมันจะทำให้ปลาเนี่ยติดค่าสถานะช็อกโกแลตนะก็คือติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคนตกยังไงก็ติดนะครับผมอืมซึ่งเราจะเอาไปล่าเจ้าเมกาโลดอนกันไม่รู้ว่าเราจะได้หรือเปล่านะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งทุกคนเมกาโลดอนเนี่ยมันสามารถล่าตัว phantom ได้นะแต่เงื่อนไขเนี่ยมันจะยุ่งยากนิดนึง ก็ถ้าเอาที่พี่รู้ๆมาเลยคือมันจะเกิดเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับที่สามารถใช้ได้เนาะวิธีการหาตัวเมกาโลดอน phantom เนี่ยเราต้องใช้โทเทมรีเวลาเนี่ยรีไปเรื่อยๆนะทุกคนจนกว่าเมกาโลดอนจะเกิดถ้าเกิดเป็นตัวปกติใช่ไหมน้องๆดูด้านข้างตรงนี้ไอ้ขวามือล่างเนี่ยต้องให้ติด ค่าสุริยุปราคาด้วยนะวันที่มีสุริยุปราคาเราถึงจะสามารถมีโอกาสตกได้เมกาโลดอน phantom นะ อ่ะก็คือเวลาตกก็คือแค่วันเสาร์วันอาทิตย์ที่พี่รู้มานะนอกนั้นพี่ไม่รู้แล้วว่ามันตกได้หรือเปล่าก็มีประมาณนี้แล้วกันไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเจอตัว phantom หรือเปล่านะครับวันที่เราจะไปล่าก็พี่เห็นหลายคอมเมนต์นะทุกคนจากคลิปที่แล้วนะถามกันเข้ามาเยอะมากเกี่ยวกับไอ้ปลาอีเวนต์ใหม่ก็คืออีเวนต์ Love Storm ก็เห็นหลายคนทักเข้ามาเยอะมากนะทุกคนทั้งแบบว่าทำไมของผมมันเก้าสิบห้าทำไมของพี่เก้าสิบอะไรอย่างนี้คือพี่จะบอกอย่างนี้ปลาเนี่ยมันมีสองแบบอ่ะอันนี้พี่ทำเป็น sparkling shiny มาเรียบร้อยมันจะมีแบบปกติก็คือเนี่ยไอ้ Love Storm Eel เนี่ยก็คือปลาไหล Love Storm เนี่ยอ่ะอันนี้พี่ทำมาเป็นแบบ shiny แล้วมันก็เลยดูยากเดี๋ยวพี่หาตัวธรรมดาดูให้ให้ดูอันนี้ก็คือจะคือแบบธรรมดานะทุกคนตัวนี้มันจะลบนะลบ speed progress เนี่ยอยู่ที่เก้าสิบนะครับตัวนี้อันนี้คือธรรมดานะ ส่วนตัวนี้อันนี้พี่ก็ทำเป็น shiny sparkling มาแล้วก็เลยดูยากนิดนึง อันนี้ก็คือจะเป็นลบเก้าสิบห้าเป็นระดับพิเศษนะครับ อืมก็คือเป็นตัวเดียวกันแหละในบ่อเดียวกันก็จะเป็นระดับพิเศษอันนี้จะลบเก้าสิบห้า เดี๋ยวพี่ขึ้นรูปให้ดูเพราะว่าตัวนี้พี่ไปเผลอทำ sparkling shiny ไปละก็รูปนี้อ่ะดูได้อ่ะเป็นตัวประมาณนี้นะ แล้วก็สองตัวนี้ทุกคนพี่จะแจกทั้งคู่เลยนะครับแจกในคลิปนี้นะขอแค่ทุกคนเนี่ยกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มาแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะ อ่ะคอมเมนต์อะไรก็ได้ <laughs> เดี๋ยวพี่ไปสุ่มชื่อแจกเลย เราจะแจกแบบอย่างนี้เลยแหละพี่เชื่อว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยก็ยังไม่ได้เพราะว่ามันตกยากนะใครไม่มีเบ็ดดีๆเนี่ยตกยากมากนี่ยิ่งเจ้าตัวนี้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตกโคตรยาก โอเคเราไร้สาระไปมากแล้ววันนี้เราจะไปหาเจ้าตัว เมกาโลดอนที่ติดค่าสถานะช็อกโกแลตกันนะครับอืมไม่รู้ว่าเราจะได้หรือเปล่านะวันนี้ก็เดี๋ยวไปดูคลิปกันเลย อุ้ย ไอ้ Love Storm เกิดพอดีทุกคน ไปดูก่อน ว่า Love Storm เนี่ยเป็นแบบปกติหรือว่าแบบพิเศษเกิดอยู่ด้านหน้า อันนี้น่าจะปกตินะทุกคน ถ้าปกตินี้พี่จะปล่อยให้น้องในเซิร์ฟตกนะครับ เพราะว่าพี่ตกมาเยอะละ อ่า นี่ ก็คือถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันจะคือระดับปกตินะ เราสังเกตที่เจ้าตัวมันได้เลยนะ ถ้าตัวถ้าตัวพิเศษเนี่ยมันจะมีสายฟ้าแบบ สีชมพูชมพูอ่ะ สายฟ้ารอบตัวอยู่นั้นจะเป็นแบบพิเศษนะครับ อืม ก็สังเกตง่ายๆประมาณนี้ อันนี้เดี๋ยวพี่ให้น้องในเซิร์ฟตกแล้วกันเนาะ เพราะว่าเราตกมาเยอะแล้ว <laughs> แบ่งคนอื่นบ้าง เดี๋ยวเขาไม่ได้กัน มากับเรือเป็ดคู่ใจ เอ้ยไม่ใช่เรือเป็ดดิเรือหงส์สำหรับเรือนี้ก็ง่ายๆครับ ตกปลา ห้าพัน ตัว โอ้โห เป็น mega ธรรมดานะทุกคน อย่างที่พี่บอกนะทุกคนว่าไอ้ตัว mega phantom เนี่ยมันสามารถตกได้นะ แต่ทุกคนต้องทำให้วันมันเนี่ยเป็นวันสุริยุปราคานะครับ คือใช้ item ไม่ได้นะ พี่ลองใช้ item ดูแล้วไม่ได้นะครับ คือเราต้องรีวันไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะขึ้นสุริยุเองนะ คือมันต้องเกิดเองนะครับ ห้ามใช้ item อ่ะแต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะมาเอาอันนี้กัน phantom ธรรมดา ค่าสถานะป๊อกโกแลต <laughs> ไหนดูซิใช้เบ็ดอะไรดี Heaven ดีไหม Heaven ดีกว่ามั้ง มา นี่ครับก็คือ เหยื่อที่เราได้มาใหม่นะเหยื่อช็อกโกแลต fish นะครับผม ก็คือเหยื่อตัวเนี้ยมันจะตกให้ได้ค่าสถานะใหม่ก็คือช็อกโกแลต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะตกยังไงก็ได้ มันจะได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยมันโชคเท่าไหร่วะเนี่ย สองร้อยห้าสิบป่ะ อืมแล้วก็ให้ speed มายี่สิบ resilience อีกสิบห้านะครับ ก็ค่อนข้างที่จะดีมาดูกันเมกาโลดอนเรา แล้วไอ้ค่าช็อกโกแลตเนี่ยทุกคนมันจะคูณเงินให้เรา สองจุดห้า เท่านะ ก็ดีดีอยู่พี่มองว่าเป็นเหยื่อที่ดีนี่เลยก็คือค่าช็อกโกแลตนี่ ค่านี้แต่ว่าเราอยากได้ mega ขออย่านานได้ไหม โอ้โหยังไม่ได้ โอ้โหหมึกช็อกโกแลต มีใครสนใจมั้ย อืมนี่ก็คือเจ้าหมึกเคลือบช็อกโกแลตเราตอนนี้พี่กังวลแค่ว่ายี่สิบห้าอันเนี่ยมันจะพอหรือเปล่าคือมันเป็นของ limited ด้วยนะทุกคน มันไม่รู้ว่าจะไปหามาจากไหนได้เพิ่มละก็คือมันได้เฉพาะอีเวนต์เนี่ยคู่ที่มากับหงส์เนี่ยเรือหงส์เนี่ย ไป เออมาแล้ว นึกว่าจะไม่ได้มา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่ได้ phantom ไม่เป็นไร ตามจริงพี่อยากหา phantom ให้ทุกคนดูนะแต่น้องมันเปิดออร่าพอดี มาสักที mega ช็อกโกแลต มาดูกัน อุ้ยได้เป็นตัว ancient ด้วยนะ <laughs> ancient ติดช็อกโกแลตเหรอ <laughs> เอาแล้วไงมาดูกันครับ มีใครรับมีใครสนใจรับช็อกโกแลต ancient ไปกินสักก้อนเปล่า มามาแล้ว นี่เป็นไง <laughs> ancient ช็อกโกแลต <laughs> มีใครสนใจไหม โคตรเท่ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตอนเช้ากัน ตอนกลางคืนไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ มาทุกคน นี่คือเจ้าตัว เมกาช็อกโกแลตที่เราได้มาเมื่อกี้ ดู <laughs> ตาแดงก่ำ เมกาติดค่าช็อกโกแลต <laughs> สนใจว่าน้องสนใจช็อกโกแลตกับพี่สักก้อนว่า โอเค เดี๋ยวเราไปเช็คราคาครับ ก็พี่ไปดูในวิกิมาแล้วมันคูณ สองจุดห้า เท่านะครับ จากราคาเดิมของปลาเนาะ มา ก็เป็นค่าพิเศษนะ ตอนนี้ยังไม่มีเบ็ดไหนทำได้นะ อนาคตไม่แน่นะครับ ตอนนี้ใช้ได้แค่เหยื่อนะ มาดูกัน สามหมื่นสี่ ก็สูงนะ Ancient ปกติก็น่าจะประมาณราคาหมื่นหนึ่งอ่ะ ตัวนี้ก็บวกมาเป็น สามหมื่นสี่ ก็คูณมาสองเท่าประมาณนั้นแหละ ก็นี่เลย เท่ พี่มองว่าเท่มาก เป็นค่าใหม่ที่แบบเพิ่งมีมาในเกม มาเลยดูซิ นี่ไง โอ้โห ดูดีนะ ดูดีเลย แล้วก็อย่าลืมนะทุกคนนี่ อย่างที่พี่บอกไปต้นคลิป นี่ เป็นไง ก็คือเป็นเจ้าตัว งูหายาก Love Storm Hill อืม ก็มีประมาณนี้ ก็คือค่าที่พี่ได้เนี่ยก็มี Sparking Shiny Big นะ ไอตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะครับ แล้วก็เป็นตัวพิเศษก็คือตัวนี้นี่เหมือนกัน Sparking Shiny Big เป็นไง สวยพี่บอกเลยตัวเนี้ย อย่างที่บอกนะ ถ้าอยากได้ก็เม้นมาแล้วกันทุกคน อืม ว่าอยากได้เนาะ เดี๋ยวพี่เนี่ยดูยอดไลค์แล้วกัน ถ้าไลค์ถึงจำนวนที่พี่บอกนะก็คือ ร้อยไลค์ ไม่ขออะไรมาก ร้อยไลค์ เอาไปแจกคนดูเลย สุ่มแจกสองตัว ให้หนึ่งคนเลยนะสองตัวเนี่ยเอาไปเลยทั้งแบบธรรมดา Sparking Shiny Big แล้วก็แบบพิเศษ Sparking Shiny Big ไอพิเศษนี่มันคือชื่อค่าอะไรอ่ะ มันบังพี่อ่ะทุกคนพี่มองไม่เจอเห็นไหมเดี๋ยวพี่ซูมให้ดู เนี่ยคือมันบังนะ <laughs> พี่ไม่แน่ใจ ก็ขอเรียกว่าเป็นตัวตัวปลาไหลพิเศษแล้วกันเนาะ ตัวนี้จะลบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนตัวนี้ลบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้หาง่าย เปอร์เซ็นต์ออกง่ายด้วย แต่เจ้าตัวเนี้ยหายาก อืม ซึ่งพี่ก็ทำให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว Sparking Shiny แถม Big ให้อีกต่างหาก โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะ อย่าลืมเล่นกิจกรรมนะ กดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เอาไปเลย คนละหนึ่งตัว ก็พี่มี Sparking Shiny ตอนนี้สองตัว ซึ่งพี่มาหาง่ายอยู่แล้ว พี่สงสารน้องๆที่คอมเมนต์จากคลิปที่แล้ว หลายคนเนี่ยบอกว่าตก สามสี่ ครั้งได้ แต่ว่าดึงไม่ขึ้นนะ พี่ก็เห็นใจนะ เพราะว่าพี่ลองเอาเบ็ดที่มันระดับต่ำนะทุกคนไปลองกดดูไปลองตกดู คือมันมันดึงยากมากทุกคน คือคือเห็นใจเลยแหละ คือมันลบเก้าสิบแล้วก็ดิ้น โอ้โห ดิ้นแรงมากๆ พี่ก็เออไหนๆก็น้องๆ ช่วยกันกดติดตามกดไลค์ให้แล้ว ก็แจกไปเลยแล้วกัน สุ่มแจกนะ เหมือนเดิมก็คลิปนี้เหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย แล้วเจอกันอีกทีคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ก็ต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วครับ เจอกัน บ๊ายบาย